สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 28 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาแอนด์ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอจีเอฟ อาร์ฮุส เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลบอร์กคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 28 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง เอจีเอฟ อาร์ฮุส นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาแอนด์เมื่อวันที่ 20 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับ เอจีเอฟ อาร์ฮุส เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลบอร์กผลคือ เอจีเอฟ อาร์ฮุส เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้าน เอจีเอฟ อาร์ฮุส นะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 6 และแพ้ 9 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้าน เอจีเอฟ อาร์ฮุส นะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาแอนด์เมื่อวันที่ 24 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับ เอจีเอฟ อาร์ฮุส บุกไปเยือนทางด้านมิดทิแลนด์ผลคือ เอจีเอฟ อาร์ฮุส บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 4-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างอัลบอร์กนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 6 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างอัลบอร์กนะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาแอนด์เมื่อวันที่ 24 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับอัลบอร์กบุกไปเยือนทางด้านซอนเดอร์สไตกี้ผลคืออัลบอร์กบุกไปชนะด้วยสกอร์ 0-4 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างอัลบอร์กนั้นมีสถิติที่ค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่อัลบอร์กต้องบุกไปเยือนทางด้าน เอจีเอฟ อาร์ฮุส ผมมั่นใจว่าทางทีมเยือนอย่างอัลบอร์กสามารถชนะได้วันนี้ผมขอฟันธงว่าอัลบอร์กสามารถบุกไปชนะทาง เอจีเอฟ อาร์ฮุส ได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการไอร์แลนด์ พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเซนต์ แพทริคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดันดาล์คคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 28 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 01:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 3 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 18 เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับดันคลาร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนต์แพทริกผลคือเสมอกันไป1-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 9 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกนะครับอยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 24 เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเซนต์แพทริกบุกไปเยือนทางด้านเดอร์รี่ซิตี้ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างดันคลาร์กนะครับ พวกเขาชนะ 7 เสมอ 5 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างดันคลาร์กนะครับอยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 24 เดือนพฤษภาคมปี พ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับดันคลาร์กบุกออกไปเยือนทางด้านโบฮีเมียน ผลคือดันคลาร์กบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 5-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าทางทีมเยือนอย่างดันคาร์กนั้นมีสถิติที่ค่อนข้างกินขาดเลยทีเดียววันนี้จากการที่ดันคาร์กต้องบุกไปเยือนทางด้านเซนต์แพทริกผมยังเชื่อใจในโมเมนตัมเดิมครับผมขอฟันธงว่าดันคาร์กสามารถบุกไปชนะทางเซนต์แพทริกได้ด้วยสกอร์0-1ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอร์รี่ซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 28 เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 01:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 17 เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเดอร์รี่ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ 11 เสมอ 5 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับอยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลองฟอร์ดทาวน์ผลคือดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 ครับผม แล้วมาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเดอร์รี่ซิตี้นะครับ พวกเขาชนะ 4 เสมอ 8 และแพ้ 8 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเดอร์รี่ซิตี้นะครับ อยู่ที่รายการไอร์แลนด์ พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 24 เดือนพฤษภาคมปี พ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเดอร์รี่ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนต์แพทริกผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าทางทีมเยือนอย่างเดอร์รี่ซิตี้นั้นมีสถิติที่ค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่เดอร์รี่ซิตี้ต้องบุกไปเยือนทางด้านดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดผมขอฟันธงว่าเดอร์รี่ซิตี้สามารถบุกไปชนะทางดร็อกเฮด้า ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์0-2 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ สามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ